โอ้ หญ้าหนามาก สวัสดีนะครับผม อยู่กับพี่สันนะครับ คนโคกรถไถทองคำนะครับผม ฮะ มาแล้วนะครับ ตัดหญ้า อีแตนนะครับ ปกติแล้วรถอีแตน จะบรรทุกมัน บรรทุกข้าวนะเป็นรถเกี่ยวกับการเกษตรนะครับ แต่ว่าวันนี้ พิเศษหน่อยเอามาตัดหญ้า ให้วัวนะครับผม ถือว่าเป็น นวัตกรรมที่ว่า สะดวกสบาย ทำงานครบจบในที่เดียวนะครับ จากอู่ช่างอ๊อฟนะครับผม กงไกรราชสุโขทัยนะครับ เบอร์โทรก็ตามนี้นะครับ ปิด ขั้นตอนแรกต้องทำยังไงครับลุง <laughs> ขั้นตอนแรกทำยังไง ลงจากรถ ปิดประตู
โอ้
<laughs> มาถึงก็คือทำงานได้เลยใช่ไหมลุง
เออ
แค่ว่า
ตอนเรากลางร่มเราก็
อ๋อ
เอาใส่นี่เลย
มาถึงลง
ราคา160,000 พันต่อ เบอร์โทรมี
ใส่เกียร์
91
หนึ่ง
31496 2
อ๋อกดปากเอ้ยล้อลอยโอ้ลุงจะตัดจำ โอ้ย โอ้ เฮ้ย โอ้โห เป็นอะไรที่น่าทึ่งมากนะครับท่านผู้ชม นี่นะ ตัดจน จำดินแบบนี้เลยนะครับ โอ้ผมว่าแป๊บเดียวนะเต็มรถเนี่ย โอ้โห <laughs> น่าทึ่งมาก อีแตน ตัดหญ้าให้วัวก็ได้นะครับ อ๋อ
อ่า
ลองดู พอแล้วเหรอ กลับบ้านแล้วเหรอ
หญ้ามันหญ้าของเขา
อ๋อหญ้าเขา
อ๋อ
มาลองดูลองเครื่อง
อ๋อลองเครื่อง
นั่นแหละมาทดลอง
ไม่ ไปตัดตรงนู้นได้ไหมล่ะในป่าข้าวอ่ะเขาห่วงปะ
ฮะ
ตัดในป่าข้าวได้ปะ อ่ะลองให้ผมดูอีกหน่อยมันแป๊บเดียวเหลือเกินเนี่ย
แป๊บเดียว
คนดูยังงงอยู่เลย
ไอ้มันหญ้าของเขา
<laughs> ครับครับ
มาลองดู
ครับ
เดี๋ยวเขาจะแม่หารอยางไว้หมด
อะไรลงไม่โยก พี่โยกพี่โมเนี่ย
เกียร์ครับ
เกียร์รถเหรอ
เกียร์บ้าน
อ๋อเกียร์หนึ่ง
ผมมาได้ power นะครับผม
กลับรถหรือว่าถอยกลับไปเกี่ยวกลับรถนะ
รถ
กลับรถเอาหันหัวไป
เอ้ย มา เกียร์ถอยนะครับ
เกียร์หน้าถอยหลังนะ พวงมาลัย power
ต่อมาแค่ตอนเดียว
จะขอดูข้างหน้าหน่อยเมื่อกี้ยังไม่ได้ดูข้างหน้าเลย
เดี๋ยวเขาเป็นยากเขา
อ๋อ พวงมาลัยหนักไหมลุง
ไม่หนักครับ
ขอดูก่อน อะไรลุง สายคาด สายพานตก
สายพานตกสายพานตก
อ๋อสะพานร่วง
ดับเครื่องก่อน
ดับเครื่องก่อน
โอ้โหแรงจัด
อ๋อ ดับเครื่องก่อนทุกครั้งนะครับเพื่อป้องกัน อันตราย
อันตราย
ใช่ไหมลุง
ใส่สะพานแล้ว
อ๋อยกวาล์ว
มาดูข้างหน้าหน่อย ลงมาเลย เอ้ย เอา เอ้ย เออหญ้าหนามาก <laughs> ขาดเอาจะเอี่ยมนะครับ เอ้ย นี่ เย็นๆก็ตัดนะครับ มาแล้วมาแล้ว <laughs> Amazing มาก <laughs> ไทยทึ่งนะครับ <laughs> พ่อ หญ้าจะหมดก่อนนะครับท่านผู้ชม หญ้ามีน้อย <laughs> โอ้ 165,000นะครับสำหรับคันนี้นะ ไม่รวมเครื่องยนต์นะครับสำหรับท่านใดที่ว่า อยากรู้ราคานะครับ แต่ว่าผมบอกว่ามันคุ้มมากนะ คุ้มไหมลุง ชอบปะเนี่ย ชอบไหม
เราจะลงปะ
ถ้าไม่มีตัวนี้
ระหว่าง
เลี้ยงไม่ได้
ไอ้ที่ว่าสะพายตื้อตื้อตื้อแล้วก็ตักขึ้นนะไม่ดีเหรอ
มันไม่ไหว
มัน
คนแก่แล้วมันไม่ไหว
ก่อนก็
มา
แล้ว
ก่อนเราใช้เครื่องนะครับเครื่องตัดหญ้าเนาะ
โอ้ไม่ไหว โอ้
ตู้นี่ไม่ได้แล้ว
อันนี้
เร็วกว่ากันเยอะเลย
<laughs> นะ
เร็วไหมไหวไหม
แป๊บเดียวนี่
ไหว
ไหวไหม
ผมว่าหญ้าแค่นี้ตัดแป๊บเดียวนะเสร็จแล้วนะ
<laughs>
วันนึงถ้าเกิดว่าเกี่ยวได้กี่ไร่ครับ
ลุงน่าจะมีรับจ้าง น่าจะดับตั้งนานแล้ว
พอ เอาแค่พอที่ว่าจะไปกินหนึ่งวัน
ไวไหมลุงไวไหม
อ๋อ
โอ้ไหว
ไวนะผมว่าแป๊บเดียวจะเต็มเลยนะ
สุดยอด
ก็ เห็นทางออฟเขาบอกว่าวางเครื่องลุงต้องใส่ท่อแต่งนะครับ
จิ๋วเนาะ
<laughs>
แล้วก็เป่าถอยหลัง
ไม่เอาแล้ว
ลุงใส่ท่อเดิมก็ได้แต่ว่าหันปากมันมาทางลุงนะปับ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 
แล้วหันปากแล้วก็เร่งนะครับเป่า
หนักกว่าเดิมอีก
ร้องไป ร้อยมาร้อย
นี่นะครับช่างผู้สร้างนะครับช่างออฟ
เอาแค่ลอง
<laughs> สนใจก็โทรมาคุยกันได้นะครับผม
ครับนะครับ
แล้วสามล้อจะได้ดูไหมเนี่ย
กำลังมาครับ
อ๋อโอเค เสียดายมียานิดเดียว
ช่างตอนนี้
อ๋อแล้วแมวกำลังจะมาไหม ลองตับ
ถ้าจะสั่งอาจจะต้องรอคิวนานหน่อยนะครับอาจจะเป็นสั่งปีนี้คือได้เริ่มประกอบปีหน้านะครับ คันหนึ่งคือ ใช้เวลาก็ประมาณเดือนกว่านะพี่เนาะประมาณเดือนครึ่งนะครับ ก็ยากเหมือนกันนะกว่าจะได้แต่ละคันนะครับ โอเคครับเดี๋ยววิดีโอชุดนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับผมทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ
ลมมานี่ก็ตัดจอนี่
สวัสดีคร
กลับไปกัลับมาก็เอี่ยมน้อง
บ